นี่คืออบต.หนองช้าง และที่เป็นหนองน้ำตอนนี้แห้ง คือหนองแก่นทรายนะครับ บริเวณหนองแก่นทรายกำลังจกใหม่ ซ่อมแซมใหม่ ดูรอบๆ นู่นพุทโธอยู่กับรถแมคโคร เสื้อแดงๆ นู่น นี่คือประปา ดูโดยรอบ ซาเล้ง พุทโธ นี่แมคโคร คนหาปลา